สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้ครูขอเสนอแนะ การขยายย่านวัดแอมมิเตอร์ ที่มีตัวต้านทานขนานหนึ่งตัวนะครับ โจทย์ข้อนี้ต้องการหา อาร์ วี แล้วก็ อาร์ เอ็น หรือบางที่เรียกว่า R shunt นะครับ อาร์ วี ตัวนี้จะต่ออนุกรมกับ อาร์ เอ็ม นะครับ ทีนี้เรามาหา อาร์ วี ก่อน อาร์ วี หายังไง วิธีทำเราต้องการหา อาร์ วี ครูเคยสอนในห้องเรียนแล้วนะครับว่า R เท่ากับ E ส่วนด้วย I อาร์ วี E ก็เป็น อี วี แล้วก็ I เป็น ไอ วี นะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายเนาะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าใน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 รูปนี้ในรูปนี้ดูรูปนี้ก่อน มีตัวต้านทานขนานกันสองตัว โจทย์กำหนด ไอ เอ็ม มา ไอ เอ็ม มานะครับ โจทย์กำหนด ไอ เอ็ม มา ฉะนั้นเมื่อโจทย์กำหนด ไอ เอ็ม มานะครับ ไอ เอ็ม ไหลเข้าไปในนี้ เป็นวงจรอนุกรม ครูเคยบอกแล้วว่าวงจรอนุกรมกระแสเนี่ยเท่ากันหมด กระแสเท่ากันหมด ในวงจรอนุกรม ฉะนั้นกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ วี ชื่อว่า ไอ วี แปลว่า ไอ วี มันต้องเท่ากับ ไอ วี มันต้องเท่ากับ ไอ เอ็ม อันนี้เป็นคุณสมบัติ วงจรอนุกรมนะครับ อนุกรมนะ ทีนี้แล้ว อี วี ล่ะเท่ากับอะไร อี วี เท่ากับอะไร ดูนะ อี วี อยู่ตรงไหนครับ อี วี อยู่ตรงนี้ อี วี อยู่ตรงนี้ เพราะ อาร์ วี มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อี วี มันก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในวงจรอนุกรมเนี่ย ตัวนี้แรงดันโจทย์กำหนดมาบอกว่าเท่ากับ ห้าร้อย มิลลิโวลต์ คือตัว E E เฉยๆนะ แล้วมันมีครูครูจะลบตัวนี้ออกก่อน มันก็จะมีตัวต้านทานอนุกรมกันอยู่สองตัว เพราะฉะนั้นแรงดัน อี วี กับ อี เอ็ม อี วี กับ อี เอ็ม สองตัวนี้รวมกันแล้วเนี่ย แรงดันสองก้อนนี้รวมกันต้องเท่ากับก้อนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครูจะเขียนว่า E เท่ากับ อี วี บวกกับ อี เอ็ม อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติเหมือนเดิม คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติวงจรอนุกรมเหมือนเดิมนะครับ ที่บอกว่าแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวรวมกันเท่ากับแรงจ่าย ตัวนี้ก็เหมือนแรงจ่ายนะครับ เป็นแรงดันอยู่จุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับทำความเข้าใจแล้ว เรามาดูต่อครับ แต่โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาต้องการหา อี วี เฉยๆใช่ไหม อี วี เฉยๆ ครูก็จะเขียน เอ่อ จากบรรทัดข้างบนนะ ก็เท่ากับ อี วี ก็เท่ากับย้ายข้าง E มาฝั่งนี้ก็จะเป็น E ลบออกจาก อี เอ็ม นะครับ ลบออกจาก อี เอ็ม นะครับ เราก็จะได้แล้วว่า อี วี เท่ากับเท่าไหร่นะครับ อี วี เท่ากับเท่าไหร่ จากนั้นเราก็แทนค่าในสูตรเลยครับ แทนค่าในสูตรก็จะเป็น อาร์ วี เท่ากับ อี วี อี วี ส่วนด้วย ไอ วี ไอ วี นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ข้างบนเนี่ยมันก็เท่ากับ อ่าเอาสีให้เหมือนกัน E ลบ อี เอ็ม หารด้วย หารด้วย ตัวนี้ครับ หารด้วยตัวนี้ ไอ เอ็ม หารด้วย ไอ เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นครูก็แทนค่าลงไป โจทย์กำหนดมาครบทุกอย่างแล้วครับ โจทย์กำหนดมาครบทุกอย่างแล้ว E โจทย์กำหนดมาเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย ห้าร้อย มิลลิโวลต์นะครับ ลบออกจาก อี เอ็ม เท่าไหร่ครับ โจทย์กำหนด อี เอ็ม มาเท่าไหร่ โจทย์กำหนด อี เอ็ม มาเท่าไหร่ครับ โจทย์กำหนด อี เอ็ม มา ยี่สิบห้า มิลลิโวลต์นะครับ ยี่สิบห้า มิลลิโวลต์ หารด้วย ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม โจทย์กำหนดมาเหมือนเดิมครับ ไอ เอ็ม โจทย์กำหนดมา ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิแอม ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิแอม ฉะนั้น ห้าร้อย ลบ ยี่สิบห้า ก็เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิโวลต์ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิแอม มิลลิตัดมิลลิพอดีนะครับ มันก็จะเท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อย ห้าสิบ โอห์ม แต่ครูเคยสอนแล้วใช่ไหมว่าถ้ามันเกินพันทำยังไงครับ เกินพันทำยังไง เกินพันให้หารพัน แล้วตอบเป็นกิโล เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็น สี่จุด เจ็ดห้า กิโลโอห์มนะครับ กิโลโอห์ม นะ เราได้ อาร์ วี แล้ว ต่อไปโจทย์ต้องการหา อาร์ เอ็น ทีนี้โจทย์ต้องการหา อาร์ เอ็น อาร์ เอ็น เท่ากับ สูตรเดิมเลยครับ อาร์ เอ็น ก็เท่ากับ อี เอ็น หารด้วย ไอ เอ็น นะครับ ไอ เอ็น ทีนี้เรามาดูโจทย์ เรามาดูโจทย์นะครับ ในข้อนี้ เราหา E ก่อน แล้ว อี เอ็น มันคืออะไรล่ะ อี เอ็น คืออะไร อี เอ็น คืออะไร เรามาดูรูปครับ รูป อี เอ็น คืออะไร อี เอ็น คือ อี เอ็น คือตรงนี้ แรงดันที่ตกคร่อม อาร์ เอ็น อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในในรูปนี้มันเป็นแหล่งจ่าย จุดนี้กับจุดนี้ เป็นจุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนว่า อี เอ็น เท่ากับ E หรือเท่ากับ ห้าร้อย มิลลิโวลต์นะครับ มันเป็นจุดเดียวกันตามคุณสมบัติของวงจรขนาน นะครับ ทีนี้แล้วกระแสล่ะ กระแส กระแส ไอ เอ็น คืออะไร กระแส ไอ เอ็น หาได้จากอะไร ดูนะครับ จุดนี้เราดูจุดนี้ มีลูกศรสีแดงเข้าคือตัว I เข้าคือตัว I เนี่ยเข้าเข้าไปเนี่ยคือตัว I แล้วก็ออกไปเนี่ย คือ ไอ เอ็ม แล้วมันก็ต้องมีกระแสตัวหนึ่งที่วิ่งมาทางนี้ นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า ไอ เอ็น นั่นเองเห็นไหมโจทย์ต้องการหาตัวนี้ เพราะฉะนั้นตามคุณสมบัติตามกฎของเคอร์ชอฟเคอร์ชอฟบอกว่ากระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออก กระแสไหลเข้ามี I ตัวเดียว กระแสไหลออกมี ไอ เอ็ม แล้วก็ ไอ เอ็น นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครูอยากรู้ ไอ เอ็น ครูทำไงครับ ก็ย้าย ไอ เอ็ม มา ย้าย ไอ เอ็ม เนี่ยมาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นครูเขียนใหม่ก็จะเป็น ไอ เอ็น เท่ากับ I ลบ ไอ เอ็ม อ่า เขียนสลับข้าง นะครับ ฉะนั้นครูมาเขียนลงในนี้ อ่า มาดูตรงนี้ E E เท่ากับอะไรนะ E เท่ากับ E หรือเท่ากับ ห้าร้อย มิลลิโวลต์นะครับ ส่วน ไอ เอ็น นะครับ ไอ เอ็น เท่ากับ I ลบ ไอ เอ็ม ฉะนั้นครูก็แทนค่าลงไปนะครับ แทนสองอันเนี้ย สองอันเนี้ย สองอันนี้ เข้ามาในในสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็น อาร์ เอ็น เท่ากับ E ส่วนด้วย I ลบ ไอ เอ็ม จากนั้น E เท่าไหร่อ่ะ E ห้าร้อย มิลลิโวลต์ หาร I เท่าไหร่ครับ โจทย์กำหนด I เท่าไหร่ โจทย์กำหนด I เท่ากับ สิบห้า มิลลิแอม ไอ เอ็ม ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิแอมอ่า หน่วยต่างกันแล้วนะ ทีนี้หน่วยต่างกันแล้ว ก็จะเป็น I คือ สิบห้า แอมป์ ลบออกจาก ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิแอมอ่า มันลบกันไม่ได้นะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหน่วยมันไม่เท่ากัน เราก็แก้หน่วยเลยครับ แก้หน่วยเลย อย่างเช่นข้างบน ห้าร้อย มิลลิคือ สิบ ยกกำลังลบสามนะครับ หารด้วย สิบห้า ลบออกจาก ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม เหมือนกัน กดเครื่องคิดเลขเลยครับ ฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขของข้อนี้นะครับ ข้อนี้มันก็จะเท่ากับ ห้าร้อย มิลลิเหมือนเดิมไหมอ่าห้าร้อย มิลลิมันห้าร้อย มิลลิมันก็คือ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ หารด้วย สิบสี่จุดเก้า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  ใช่ไหมครับ เรากดเครื่องคิดเลขนะครับ เรากดเครื่องคิดเลขตัวนี้ กดตัวนี้นะครับ มันจะเท่ากับ สิบสี่จุดเก้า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  นะครับ จากนั้นครูก็กดเครื่องคิดเลขอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ อย่าลืมใส่หน่วยตรงนี้นะ หน่วยเป็นแอมป์หน่วยเป็นแอมป์นะครับ นั้นกดเครื่องคิดเลขตัวนี้ออกมา มันจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม โอห์ม ตอบ โอเค เสร็จแล้วครับ นะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราก็ไปเลื่อนดูกันแล้วกันนะครับ ไปเลื่อนดูตั้งแต่ทีแรกว่าครูพาหา หาอะไรครับ อันดับแรกหา หา อาร์ วี นะครับ อาร์ วี อาร์ วี ก็เท่ากับ นี่ครับ นี่ตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็หามาเรื่อยๆนะครับ ตามสูตรนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ อาร์ วี นะครับ ได้ อาร์ วี นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการหา อาร์ เอ็น อาร์ เอ็น ทำยังไง ก็ อี เอ็น ส่วน ไอ เอ็น เราก็ไปดูว่า อี เอ็น เนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่เดียวกับ E ก็คือ ห้าร้อย แล้ว ไอ เอ็น มันคืออะไรตรงนี้ สูตรของตรงนี้มันจะเป็น กฎของ เคอร์ชอฟนะครับ เคอร์ชอฟ นะครับ กฎของเคอร์ชอฟนะครับ ฉะนั้น คำตอบสุดท้าย อาร์ เอ็น ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม โอห์มนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการ ขยายย่านวัดแอมมิเตอร์นะครับนะในคลิปต่อไปก็จะเป็นการขยาย ย่านวัดแอมมิเตอร์แบบอะตอมนะครับ ก็ขอจบการแนะนำ พวกเรา นักเรียนนักศึกษาช่างไฟฟ้าเพียงแค่นี้ครับ